สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมที่น่ารักค่ะ ตอนนี้แม่เป็ด ออกมาแล้วนะคะ พาลูกๆออกมาข้างนอกแล้ว 9 ตัวนะคะ มีลูก 9 ตัว แม่เป็ดมากินน้ำนะคะ มีเสียงกามาจากไกลๆนะคะ คุณแม่เริ่มนี่แล้วนะคะพระ คุณแม่เริ่ม ระแวงแล้วนะคะ ระแวงระวังนะคะ นี่ค่ะ มีกาดมาด้วยนะคะ กาดของเรา ฮัลโหล ฮัลโหล จุ๊บจุ๊บ โอ้ กินข้าวเพิ่งเสร็จเช้านะคะ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆนะคะ เนี่ยพาเดินละ ไปละ เนี่ย เหมือนกาจะรู้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เหมือนกาจะรู้ เหมือนกาจะได้กลิ่นน่ะ พอมีลูกเป็ดใหม่มาทีไรเนี่ยกามาวนเวียนอยู่แถวนี้ตลอดเลยอะ เหมือนมันจะได้กลิ่นเหมือนเป็นสัญชาตญาณของนักล่านะ เนี่ย แต่ถ้ามีคนอยู่ แม่อย่างแมวอยู่บ้านนี่ก็พอจะไล่ให้ได้เนาะ แต่ถ้าไม่มีคนน่ะ บางทีมันก็มา มันไม่มีคนไล่มันก็จะมา จับไปกินน่ะ ซูมไปไกลๆซูมได้ไหม เนี่ยถ้าเราไม่ขังมันก็จะให้อาหารไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่จะแย่งกินหมด นี่คือข้อเสียนะคะ ถ้าเลี้ยงรวมกันนะคะ ถ้าเลี้ยงรวมกันจะมีข้อเสียตรง ให้อาหารไม่ได้ โดนตัวใหญ่แย่ง เนี่ยเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ วนเวียนอยู่นี่แหละคุณ แม่เป็ดก็จะพาเดินไปเดินมาเนี่ย แล้วก็จะหัดให้ลูกฝึกให้ลูก แหบนั่นแหบนี่แหบโน่นนะ ก็จะเป็นไปโดยธรรมชาติ เดินกลับที่พักแล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเขาสอนให้ลูกกินน้ำแล้ว เดินเข้า รังแล้วนะคะ พาออกมาเดินเล่นเนาะแล้วก็ เพราะว่าแดดเริ่มออกแล้วไง เมื่อเช้ายังนี่อยู่นี่ก็นี่ แดดเริ่มแรงแล้ว นี่ค่ะ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวก็สอนลูกแหบโน่นหอบนี่นะก็จะกินเป็น ก็เอาน้ำไว้ใกล้ๆค่ะเดี๋ยวเขากินน้ำ นี่เข้าไปใกล้ได้ไหม เขาไปใกล้เขาก็กลัวเนาะเขาก็จะวิ่งหนีกัน เนี่ยเห็นไหมเรียนรู้แล้วจะกินน้ำแล้วนะ ตัวนั้นนะเริ่มกินแล้ว เนี่ยเปลือกไข่ยังไม่ได้เก็บออก เนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งนะเริ่มเรียนละเริ่มกินเป็นละ เห็นแม่กินก็ทำตาม เดี๋ยวตัวอื่นตามมา เดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวเห็นเพื่อนกินก็จะมาด้วย นั่นน่ะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว อ่ะยังเดินไม่ถึงน้ำนะ แม่เป็ดกลัวเพื่อนสีขาของเรานะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ อีอุทอ อุทอ ออกมาล่ะแม่แล้ว ไอ้เป็ดกลัวลูก เป็ดกลัวโทลูกเอ้ย เขาเป็นสัญชาตญาณปกป้องลูกนะ ก็พร้อมจะกางปีกปกป้องลูกนะคะ พร้อมจะสู้นะทั้งที่สู้ไม่ได้หรอก เข้าที่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่แอลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ